สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พบกับ
นี่
wangkham family ครับวันนี้มาดูสวนดอกไม้นะครับ
ต้นแค่เด้ค่ะ
มาดูสวนไม้ไม้ประดับ
แค่สามเก้า
สวยๆนะครับ สวยมากครับบอนนะครับบอนมีหลายพันธุ์มากนะที่ประทับใจคือฮกหลงนะครับ
เอาเอาต้นแค่จะสาต้นงามๆ
ไปดูครับว่ามีเยอะขนาดไหนนะครับ สวยมากๆนะครับ อันนี้ชื่อพันธุ์อะไรเนาะนี่ลุง
อันนี้นี่โอ้ยผมก็ลืมหัวซื้อเลย
เนาะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะไปหา
เออ
นะครับ นี่สวยมากเลยนะครับ แบ่งครึ่งเขียวแดงชัดเจนเลย
ท่าน นี่ครับ
นี่ครับ อันนี้กลุ่มฮกหลงเนาะ สวยๆเลยนะครับ
อันนี้เรา ประมาณ มาที่นี่ก็
สวยมากครับบอนนะครับบอนสี กัดสีอย่างสวยเลยนะครับ
ประมาณ
ตอนนี้มันโดนฝนหน่อยมันก็ดูจะสู้หน่อยนะครับ แต่ก็สวยมีเยอะมากนะครับ
เพราะว่า
อืม
ก็เลยแล้วมัน
นะครับ มีทุกพันธุ์เลยนะครับ
เนี่ย
สวยๆเลย พวกไก่พวกสาวน้อยปรับแป้งนะครับ สวย สวยสุดๆนี่ไงครับ ไก่หรือเปล่านี่เล็กๆเนี่ยนะ
ต้นเพลินเฮ้ยมันถามนี่ นี่ นี่ โอ้นางไหมที่เขาฮิตฮิตอยู่นะนะแต่ละเดี๋ยวนี้มันก็
โอ้
ราคามันก็
ซาแล้วเนาะ
ซาแล้วล่ะ
นางไม้เลยนะ
นางไหม
นางไหม
นางไม้
นางไหม
นางไหม
โอ้นางไหม โอ้
เออใบไม่ใช่พิเคอร์กันเดี๋ยวพระนครเลยตัวนี้
นะครับ
ตัวนี้พระนครตัวนี้คือนางไหม
โอ้อันนี้พระนคร อันนี้พระนคร อันนี้นางไหมนางไหมนี่จะแดงครึ่งหนึ่งเนาะ
จ้า
เป็นลายๆ
ใบมันจะบ่คือกันปานใดใบมันยาวๆอันนี้มันมนๆ
ใบที่บ่คือกันเนาะ อันนี้ใบแหลมๆอันนี้กลมๆเนาะ
จ้ะ
ใบมนกับใบเลี้ยใบนั่น
โอ้สวยๆครับ
อันนี้เลยจ้ะ
เนื้อขาอันนั้นกะ
หกหลงอันนี้
นั่นแหละฮกหลง
หกหลงอันนี้ อันนี้หกหลง
อ๋อ
ไก่บ่เล็กๆนะไก่เนาะ อันนี้ไก่
อืม
อันนี้ไก่
ไก่ตัวนี้
ตัวนี้ไก่
ไก่เกือบน้อยอะไร
หกหลงมีเยอะ ไอไอผมจำชื่อไม่ได้ไอเขียวๆขาวๆนั่นคืออะไรนะ
อันคือเขาก็อีเหนา
อีเหนาใช่ นี่แหละอีเหนา อีเหนาพี่น้อง อีเหนา สุดยอดเลย
อันนี้ล่ะ อันนี้ก็สวยนะเนี่ย
ครับ
กวนอิม
กวนอิม
อันนี้ก็ถุงเงิน
นางคุ้มเนาะ
นางคุ้ม
นางคุ้ม
ดอกมันงามหอมนะ
ดอกงาม ในในทุกอันนี้
ก้านเด็ก ก้านเด็ก
เสน่ห์จันแดง
อันนี้อันนี้หกหลง
ฮกหลง
ครับ
ถุงเงินกวนอิม
อ่า ถุงเงินถุงทองตัวนี้
อันนี้ทับทิมได้นี่
กวนอิมนะครับ
ทับทิมเม็ดเล็กของเอิญ
โอ้
นี่จะเป็นทับทิม
ทับทิมเม็ดเล็กครับ เพื่อนๆ ทับทิมเม็ดเล็ก สวยนี่เราได้ผู้รู้มาให้ความรู้แล้วนะครับ
ลุงเขาบอกว่า
แอดมินก็ไม่รู้นะครับ
ต้นแค
ต้นกระบองเพชรเดมี่
ขึ้นประมาณหน่อยแล้วให้หักยอดก่อน
แคนตัสเด้
แคนตัสมี
แคนตัสมีนะลงเรือนไปถ่ายในสวย
เดี๋ยวเขาจะต้มก็ต้มได้นะ
อ๋อครับ
ของลูกสาวทำ
มาถ่ายรูปได้นะ
ครับก็ สุดยอดเลยเดี๋ยวเอานี่สัก
อันนี้ถุงเงินถุงทองนี่
อันนี้ถุงเงินถุงทองได้นี่โอ้นี่
เออ ต้นถุงเงิน
ยอดมันจะห่อเนาะ
ยอดมันห่อ
ครับสวยสวยสวย
ถุงเงิน
ว้าวสุดยอดมากเลยครับเพื่อนๆ นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปลง
อันนี้ช้อนเงินช้อนทอง
อันนี้ซ้อนเงิน
ฮะอันนี้ช้อนเงินเหรอ
ใช่
จ้าอันนั้นดูดเงิน
โอ้
อันอันนี้เหรอคะ
นะครับ
จ้า
อันนี้ดูดเงินเงิน
อันนั้นดูดเงิน
อ่ะเดี๋ยวถามคุณแม่ก่อนคุณแม่คุณแม่อะไรนะครับนี่ เจ้าของสวน
คะ
แม่ชื่ออะไรคะ
<laughs>
โปรโมทได้เลยครับเผื่อคนจะมาซื้อของ
แม่อะไร
คุณแม่บอกคุณแม่ดนตรีชัยวงคต
ครับ คุณแม่ดนตรีชัยวงคตที่บ้านด่านนะครับ
บ้านด่านม่วงคำค่ะ
ม่วงคำอำเภอโคกศรีสุพรรณสกลนครนะครับ
จ้า
สวนของคุณแม่มีไม้สวยเยอะแยะเลยนะครับอันนี้อะไรนะแม่นะ
ค่ะ อันนี้กวักเงิน
กวักเงินนะครับกวักเงิน
จ้า
โอ้โห
อันนี้ก็สาคูด่าง
โอ้นี่สาคูดัง มาเลยครับประสานมา
อืม
สาคูด่าง
ได้เลยนะครับ
อันนี้ก็เสน่ห์จันแดงโกเมน
เสน่ห์จันแดงโกเมน โอ้สวยสวยสวนลุงสุริยาพันไม้นะครับคุณพ่อสุริยาติดต่อมาเบอร์นี้เลยนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจพันไม้สวยๆยังมีแคคตัสให้ดูอีกนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับขอบคุณมากครับ
ยาพันธุ์ ค่ะ
ต้องให้มันอยู่กับพื้นกับหน้าดินเลยตัวนี้
ครับแนะนำการปลูก
เออ
อ่า
มะละกอเตี้ย
เรา ยกขึ้นมานะ
ชุมแพ ครับ
ถ้าว่าเฮาถมขึ้นมาประมาณนี้มันมันสิไปเป็นเชื้อรา
เชื้อรา
แม่นเป็นเชื้อราโลนี่ละใบมันสิเหลืองบ่านี่
ใบเหลือง
แต่ว่า
เปื่อยเนาะ
แม่นมันต้องได้ใช้ยาค่ะแม่นมันเปื่อย
อ๋อ
ใช้ยาสีหน้า
พรุ่งนี้เท่ากับเจาะรูเจาะตูดแล้วนะ
เออปาดปาดก็ได้อันนี้ปาดตัวนี้เพราะมันมันมันสิเดินออกมานะ
ค่ะ
หามันขาวอยู่ข้างในนี่
เออเออ
หามันนี่
เดี๋ยวหากมันจะถิ่มออกมา
นี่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 หามันทั้งหมดอันนี้
จ้ะ
เพราะว่า อันพืชนี้มันมันมันสิกินอาหารอยู่ ผิวดินก็ว่าแม่นอยู่
อ๋อกินหน้าดิน
กับระดับนี่ถ้าว่ายามนี้เฮาไปพูดแล้วถ้าถ้าถ้าปุ๋ยก็ต้องสิเป็นปุ๋ยเย็นตามมงกุฎปุ๋ยไล่ๆเนี่ยนะ
ครับ ขี้หมูขี้ไก่
ค่ะ
อ๋อ
ปุ๋ยไล่ตามมงกุฎ
ครับ
อืม
มันสิถือถ้าปุ๋ยอย่างอื่นมันก็มีจะถือไปเลยครับต้นไม้
อืม
มะม่วงยังสะ
โอ้มะม่วงมันปนกันครับจักมันพันเลยอย่าพันเลยแล้ว
อืม
<laughs> ครับมะละกอเตี้ยพันธุ์ชุมแพได้นี่
อืม เตี้ยชุมแพพี่น้อง
ครับต้นนี้ร้อยเดียวร้อยบาทนะครับ
อืมลม
ความสูงไม่น่าจะถึงเมตร นะครับพอโตขึ้นประมาณห้าสิบเซนเมตรนี่แหละเนาะ
ครับ
เป็นลูกละ
เอาต้นเดียวนี่แหละมันสุกเดี๋ยวจังกาเอาไหมเป็นคือเพื่อนอยู่บ่ล่ะ
โอ้มีลมทุงโน่น
ครับ
บ่เป็นหยังให้ยกขึ้นท้ายรถเลย
ถ้ามันมันมีเม็ดเลย
พอได้เลย
ครับผมซื้อคืน
อ๋อ
อ่ะมันบ่มีเม็ดบ่
มีมีแต่มันมีน้อย
อ่า
มีน้อยมากโอ้
อ๋อ
บางบางบางที่มันก็หลาย
ครับ
อืม
อ่า
เป็นจังหวะ
เออ
อืม แต่ว่าเพิ่นขายแพงเนาะเม็ดมันหน่อย
ครับ
เม็ดหนึงก็ได้แค่ต้นหนึ่ง
ปกติคันเป็นอันเม็ดมันนั่นถ้าว่าตะสีมังๆสักน้อยผมซื้อ
แปลว่าเป็น signature ของร้านเลยใช่ไหมคะเนี่ยอันนี้คือคือตัวแพง
ครับ
ของของพันธุ์มะละกออันนี้คือแพงสุด
ครับซุ่ม แม่นตัวนี้แพงแพงกว่าหมู่
อืมเอาสองอันเลย
แพงแพงก็คือมันมันยืดเม็ดพอมาแต่ว่า
จ้ะ
อืม
บางที่ก็เม็ดหลายนะเป็นร้อยสองร้อยผมมานี่
ครับ
แต่มันก็ไม่เสมอไป
เป็นจังหวะ
แม่น
มัน
บางที่ก็อาจสิไม่ได้จังเม็ด
ถ้าพันธุ์อื่นๆเนี่ยมันมีเม็ดทุกลูกมันก็เลยถูก
เออคันคือคือนั้นน่ะเม็ดเม็ดมันหลาย
มันก็เลยถูกเนาะ
แม่นเอาสองต้นเลยบ่ครับ
จ้ะ
ตกลงเอาสองต้นเลยครับ
อืม
เพาะพันธุ์ยากหน่อยเนาะ
ครับ
ใครมันมาเอา
ขอบคุณที่รับชมรับฟังเด้อครับ ขอบคุณมากๆนะครับ wangkham family ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ wangkham family ครับ ขอบคุณมากๆครับ เพื่อนๆครับ สุดยอดครับวันนี้ครับ สวัสดีครับผม